มีเพื่อนของเราถามว่าตอนนี้หลังคลอดอ้วนน้ำหนัก 65 กิโลกรัมเนี่ยสามารถทานไข่ได้มื้อละกี่ฟองนะครับ โดยส่วนตัวแล้วให้แนะนำง่ายๆโดยการเพิ่มไข่เข้าไปในมื้ออาหารเนี่ยมื้อละ 1 ฟอง โดยการกินไข่ก่อน แล้วก็ค่อยรับประทานอย่างอื่นนะครับตามนะครับจะช่วยทำให้เรารับประทานข้าวแป้งน้ำตาลในแต่ละมื้อน้อยลง แล้วช่วยทำให้ระหว่างมื้อเนี่ยอาการหิวลดลงนะครับเขาพบว่าไข่1ฟองเนี่ยจะช่วยทำให้อาหารมื้อนั้นอิ่มนานเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 1 2 หรือ 3 ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับเราวันหนึ่งเราทานแค่มื้อละ1ฟองแบบนี้ 3 มื้อก็ 3 ฟองไปก่อน แต่ถ้าอยากคำนวณละเอียดให้คำนวณแบบนี้ โดยปกติคนเราต้องรับประทานโปรตีน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน ดังนั้นถ้าเราดูจากข้อมูลคือน้ำหนักตอนนี้ 65 กิโลกรัมก็แสดงว่าต้องทานโปรตีนวันละ 65 กรัมต่อวัน เนื่องจากหลังคลอดเนี่ยเราต้องให้นมบุตรอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่เรารับประทานโปรตีนเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะต้องมากกว่านี้ด้วยจากงานวิจัยเขาบอกว่าอาจจะต้องทานเพิ่มขึ้นเป็น 1.2 ถึง 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันแต่มันคูณยากเราเอาแค่ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันก่อนก็คำนวณง่ายๆแบบนี้ถ้าเราคิดว่าเราน้ำหนัก 65 กิโลกรัมต้องทานโปรตีน 65 กรัมต่อวันก็ดูซิว่าไข่ 1 ฟองบวกกับข้าวทั้ง 3 มื้อนะรวมกันแล้วโปรตีนได้ 65 กรัมต่อวันไหมถ้าครบแล้วก็ถือว่าเพียงพอแต่ถ้ายังไม่ครบสามารถเติมเป็นมื้อละ 2 ฟองได้เอ๊ะแต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันกลัวว่าเดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะขึ้นหรือเปล่าฉันกลัวว่ากินไข่แดงแล้วจะส่งผลเสียกับร่างกายอาจจะเพิ่มเป็นเวย์โปรตีนก็ได้อย่างเช่นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเราคำนวณแล้วว่าโอ้เราแทบจะไม่มีเวลาเลยแถมให้นมลูกด้วยเราอาจจะเริ่มจากตอนมื้อเช้าเลยเราอาจจะรับประทานเวย์โปรตีนนะครับพร้อมกับอาหารมื้อเช้าไปเลยนะครับหรือหลังอาหารมื้อเช้าทันทีช่วยทำให้อาหารมื้อเช้าเนี่ยเราได้รับโปรตีนได้มากขึ้นแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นโดยปกติ isolate whey protein 1ซองเนี่ยจะไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับจะเป็นโปรตีนจากนมวัวและโปรตีนจากถั่วเหลืองรวมกันเนี่ยซองละ 20 กรัมดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานเวย์โปรตีนไป1ซองเราจะได้และวันนี้เราได้แล้วโปรตีนชัวร์ๆเลย 20 กรัมแล้วเราก็ไปรวมกับอาหารทั้ง 3 มื้อให้ได้โปรตีนอย่างน้อย 65 กรัมต่อวันนะครับแค่นี้เองนะครับส่วนใครก็ตามอยากดูเวย์โปรตีนพิมพ์คำว่าเวย์แคปหน้าจอแล้วก็สอบถามส่วนประกอบกับแอดมินได้เลยนะครับส่วนใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้จบภายใน 3 นาทีคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผมจะทำคลิปแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกวันวันละ1คลิปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ